สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Crazy Variety Tv กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ มาอัปเดตผลการแข่งขันกันสักหน่อยเนาะ เมื่อวานนะครับของในส่วนของกลุ่ม A กับกลุ่ม B นะครับ ก็มีการแข่งขันฟุตซอล เอ เอฟ ซี ฟุตซอลเอเชียคัพนะครับ สองพันยี่สิบสอง นั่นเองครับ ผ่านไปแล้วนั่นเองนะครับ สอง กลุ่มนะครับผม ก็เดี๋ยววันนี้จะมีแข่งอีก สอง กลุ่มเนาะ มามาอัปเดตกันว่าจะมีใครอะไรยังไงกันบ้างนั่นเองนะครับแต่เหนือสิ่งอื่นใดนะครับ เมื่อวานนะครับ โอ้โห เราก็เกือบจะเอาตัวไม่รอดเหมือนกันนะ เออ แต่ก็สามารถ comeback กลับมาเก็บ สาม แต้มได้สำเร็จเหมือนกันนั่นเองนะครับผม อ่ะ ในส่วนของเอ่อกลุ่ม B นะครับ ทางด้านของอ่าอุซเบกิสถานนะครับ ก็ถล่มทางด้านเติร์กเมนิสถานไป แปด ประตูต่อศูนย์เลยเลยทีเดียวนั่นเอง โอ้โห ขาดลอยสุดๆนะครับผม โอ้ สู้ไม่ได้เลยเติร์กเมนิสถานนั่นเองนะครับคู่ต่อมานะครับ ก็เป็นทางด้านของบาเรน เจอกับทางด้านของ ทีมอะไรวะเนี่ย ธง บาเรนกับ ทีมชาติอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งดูตารางก่อน บาเรนกับทาจิกิสถานอ๋อ ใช่ไหม บาเรนกับทาจิกิสถานใช่แล้วครับ บาเรนกับทาจิกิสถานนะครับ ก็ทางด้าน บา บาเรนก็แพ้กับทาจิกิสถานไป สาม ประตูต่อ สี่ นั่นเองนะครับ อืม ส่วนกลุ่ม กลุ่ม A ของเรานั่นเองครับ ก็เป็นทางด้านทีมชาติไทยเรานะครับ ก็โอ้โหพลิกสถานการณ์ ยิงแซงเอาชนะทางด้านของทีมชาติอิรักได้สำเร็จนั่นเองนะครับ โอ้แล้วก็ ลุ้นระทึกกันเลยทีเดียวนั่นเองนะครับ แล้วคู่ต่อมาคู่ดึกนะครับ ก็เป็นกลุ่มเราเหมือนกันกลุ่ม B นะครับเออกลุ่ม A ขออภัยกลุ่ม A นะครับ ก็เป็นทางด้านคูเวตนะครับ เจอกับทางด้านโอมานนะครับ ชนะไป เจ็ด ประตูต่อสองอืม ตารางผลสรุปตารางคะแนน ผลเมื่อวานนี้นะครับ กลุ่ม A กับกลุ่ม B นะครับผม ตอนนี้กลุ่ม A ของเรานะครับ ทางด้านคูเวตก็นำเป็นจ่าฝูง ส่วนเราก็เป็นรองจ่าฝูงนะด้วยประตูได้เสียที่ทางด้านคูเวตยิงทางด้านโอมานมากกว่า เจ็ด ประตูต่อ สอง นั่นเองนะครับผมอืมนะครับผม แต่อันดับของคูเวตต่ำกว่าอิรักนะ บอกไว้ก่อน บอกให้รู้ไว้ก่อนนะ ว่าอิรัก เอ่อ อิรักอันดับที่สี่ สี่สิบสาม ถ้าจำไม่ผิดนะ สี่สิบสาม ส่วนคูเวตอันดับที่ สี่สิบสี่ อิรักกับคูเวตอะสูสีกันนะครับ อืมนะครับ แต่เมื่อวานเราก็เกือบเอาตัวไม่รอดเหมือนกัน นั่นเองนะครับ ส่วนโอมานนี่อันดับที่ เก้าสิบ ดูก็ไปตามเนื้อผ้าเลยทีเดียวครับเออนะโอมานโดนถลุงไป เจ็ดสอง นั่นเองนะครับผม ส่วนกลุ่ม B นะครับ นี่โหดหน่อยอุซเบกิสถานนะครับผมก็ถล่ม อ่า ทางด้านของเติร์กไปนะครับ แปดศูนย์ เลยทีเดียวแล้วก็ทาจิกิสถานก็เฉือนเอาชนะทางด้านบาเรนไปนะครับผมตอนนี้ประตูได้เสียของอุซเบย์ก็ เหนือกว่านั่นเองนะครับก็เป็นจ่าฝูงอยู่นั่นเองนะครับผม ก็รอดูว่าเอ้ยเราถ้าเราเป็นจ่าฝูงเราจะไขว้ไปเจอทีมที่ที่ไม่ไม่แข็งมากเท่าไหร่นะก็อาจจะมีโอกาสลุ้นเข้าไปสู่รอบ อ่ารอบรอบ อ่าเข้าสู่รอบสี่ทีมได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับอืมนะครับก็มีลุ้นอยู่นั่นเองนะครับท่านผู้ชม โปรแกรมการแข่งขันนะครับผมสำหรับวันนี้นะอ่าใครที่มี eleven sports รู้สึกว่า เอ เอส พี มันถ่ายเปล่าวะเห็นแวบๆเขาบอกว่าถ่ายนะ เออชิบหายแล้วผมอุตส่าห์ผมเสียตังค์ดูนะครับเสียตังค์ดู eleven sports ถ้า เอ เอส เอ เอส พี เหมือนบอกว่าไม่ถ่ายทอดสดนี่ ไม่แน่ใจเหมือนกัน เออนะครับผม ก็วันนี้จะมีแมตช์เกมการแข่งขันระหว่างกลุ่มมีของกลุ่ม C กับกลุ่ม D นั่นเองนะครับผมส่วนในส่วนของกลุ่ม C ก็อิหร่านนะครับเจออินโดนีเซียโอ้โหอินโดนีเซียหนักเลยนะครับผม แล้วก็ทางด้านเลบานอนเจอกับไต้หวันนะ และอีกกลุ่มหนึ่งกลุ่ม D นะครับเป็นญี่ปุ่น เจอกับซาอุดิอาระเบียแล้วก็ทางด้านเวียดนามเจอกับเกาหลีใต้นั่นเองนะครับ มาอัปเดตกันนะครับผมสั้นๆเนาะสั้นหรือเปล่านี่ไม่รู้นั่นเองนะครับผม ก็เป็นคลิปสั้นๆมาอัปเดตผลการแข่งขันแล้วก็โปรแกรมการแข่งขันนัดวันนี้นั่นเองนะครับสำหรับ แฟนฟุตซอลนั่นเองนะครับโอเคครับลาท่านผู้ชมไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ เทมแทม